สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ มื้อนี้วันจันทร์เราก็มีนัดตีตะขาบกันอีกแล้ว ตะขาบมันสิมาทุกวันจันทร์เนาะ จันทร์พุธศุกร์ แต่ว่าก็ได้ตี <laughs> มื้อใดว่างพู้นล่ะค่อยสิได้ตี มื้อใดบ่ว่างก็บ่ได้ตีเลย ตายก่อน ก่อนอื่นแลกของก่อน สิบห้าเป็นสามสิบ เอาทองมาแลกเกลือ <laughs> ซื้อสองเฮา มา เอาอันนี้บวกโบนัสมา เราสิจัดทีม ใส่ปะ เอาอันเนี้ย เอาจักรพรรดิแดงมาปรับ damage ให้อันนี้ก่อน นี่จักรพรรดิแดงมาปรับ damage ให้ เราบ่มีข้อปูบอมเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โซนิกสับหน้าชู้เข้าไป ทะเลลึก เปิดทำงาน ตูม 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 อันนี้บ่หลายดอกไอ้หลอดเลือดใส่อันตีไปแล้ว สับอีก ชู้เข้าไป ใส่อันตีได้นะ ตูมเข้าไป ลืมข้าว โอ้ ลืมข้าวว่าเด็กมัน มันติดกระนำอยู่แล้วเนาะ โอ้ย ตายแล้ว ตูม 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 บ่มีบทขยี้ตัวนี้ เอาตัวใดมามาบทขยี้วะ ลืมคิดเลย สับรุ่น เอ้ย ลืมข้าวว่าเขาได้สกิลรุ่นแล้ว แต่ว่าอันนี้ข่อย แต่ว่าของ ของข่อยยังบ่ได้ได้อันนี้อยู่ บ่ได้ได้ไอ้พลังแฝงไอ้รุ่นระเบิดแล้วก็สิได้ไล่อันตีนี่ ไป สับอีกหนึ่งที ชูเข้าไป ตูม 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 ไล่อันตี โอ้ย เบาขนาด นี่ สกิลรุ่น ทุกเทิร์นทุกรอบ สับไปอีก พาสซีฟทำงาน ตูม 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 สามล้าน บ่มีตัวตีบอลเนาะ มา แต่ว่ามาไปดอก เพราะ เพราะว่าอีกสองเดือน อีกเดือนนี้เดือนหน้าก็น่า ไอ้นั่นมาแล้ว โกลิมบัส เอส เอส อาร์ บวก ตัว damage กัดกร่อนขั้นรุนแรง <laughs> damage กัดกร่อนขั้นรุนแรง แต่ว่ามันก็เก่งเดะ ต้องเฮ็ดโนะต่อจากได้พาร์ทสองอะ กุลิ กุลิมบาท มากดข้าม โอ๊ย เอาจักรอบวะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้คือสิบ่ทันดอก เพราะว่ามันมาเดือนหน้าละ ตอนนี้มีอยู่แปดสิบ มันก็สิมีประมาณอยู่หกสิบใบของข้อย ถ้ามันสิเสียเงินก็สิเสียเงินเป็นพันอีก คือสิบ่ บ่ทันละมั้ง เพราะว่าพันหนึ่งมันได้ ไอ้ พันเอ็ดพันสองมันได้อยู่ยี่ ยี่สิบใบ จำบ่ผิดนะ ตอนนี้มีอยู่แปดสิบเอ็ดหรือแปดสิบสองใบนี่ล่ะ เซิร์ฟนี้ สิเอาอันนั้นอยู่ ไอ้นั่น นั่นล่ะ ไอ้ละ ไอ้หยังเกาะ อืม โกลิมบาทอยู่ แล้วก็ไปท่าเอาเมทัลไนท์ ไอ้ว่าสิ ไอ้หยังเกาะ เดือนบางยานี่ว่าแม่นอันนั้นคักแล้ว ไอ้หยังเกาะ ปุริคักแล้ว มาเจอเม มาเจอเม เมทัลไนท์ โอ้ย จัดกว่า ไอ้ จัดกว่าไอ้นั่นอีก จัดกว่าปุริอีก ตัวเอเดดาบวก เม เมทัลไนท์ นั่นแหละ ตีไปตีมาเลือดทะเลลึกข้อยเต็มหลอดเนาะ <laughs> เลือดสำรอง ตูมเข้าไป ชูเข้าไป เอาแต่มาเฮ็ดเองนะ โอ้ ไปหวันเลย เอื้อ หนีก่อนว่าซั้น แล่นหนีแล้ว สิแล่นหนีไปไส เดี๋ยว ปีศาจใส่เข้าไป ตูมเข้าไป มีกระหน่ำอยู่แล้วแม่นบ่ ต้องเอาอันนี้ไปไล่ แต่ว่ามันติดบทขยี้ว่ะ อืม ตัวตีบอสเนาะ บ่มีเลยนี่ ตัวใดน้อใส่น้อ โอ้ย เอาไปโลด <laughs> คิดหยังบ่ออกเลยจังหวะนี้ โซลุดฟังสีเงา เปิดสถานะสนามพลังอย่างเดียว ตูมเข้าไป ตูม เทิร์นที่สองได้อันตีมา คันแม่น คันแม่นสู้กันใน พี วี พี นี่ฮ้วย แพ้บ่ได้นี่ คันทะเลลึกบ่ ไอ้ บ่ ไอ้ทะเลลึกบ่ บ่ทำงานนี่ มีสิทธิ์แพ้เลยเดะเทิร์นแรกนี่ว่า ไอ้ ไอ้ทะเลลึกบ่ทำงานนี่ กองกดเอาเหยาะพู้นเดะ ของข้อยก็ยังขาดอยู่เดะสกิลรูน ไป กดข้ามไป ตูม กดข้ามแบบตึงๆ นี่ สิบสี่ล้าน ร้อยสิบสี่ล้านบ่ อ๋อ ปลดล็อกอีก ร้อยสี่สิบล้าน ร้อยสี่สิบสามล้าน เท่าไหร่นี่ ร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสิเอาตัวใดใส่บ่ ต้องมีตัวติดบทขยี้ไหม มันบ่ได้ปั้นนี่นะปัญหา เพราะว่ามันบ่มีตัวอันนั้นเนาะ อะตอมิกอันนั้นมั้ง กดข้ามแบบตึงๆ โชว์เข้าไป ของยานี่ร้อยสี่สิบกว่าล้านเนาะ ได้ใส่บ่ว่าอะตอมิกข้อย ไป ไปเบิ่งก่อนว่ามันสิได้ใส่บ่ ได้ใส่บ่นี่ ฮอดคือเก่าบ่วะ ส่ำเก่าบ่วะ บ่ฮอดเว้ย ได้ร้อยสามสิบกว่าล้าน โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ กับการตีตะขาบ เหมือนมันบ่มีหยังแล้ว ท่าด้วงมาพู้นล่ะค่อยสิอันนั้น ไปแล้วครับ